สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านนะคะ ที่กำลังติดตามรับชมรับฟังทางช่องล็อคกิ๊กพารวยอยู่ขณะนี้ตอนนี้นะคะ ค่ะมื้อนี้กลับมาพบกับล็อคกิ๊กผ่านทางช่อง YouTube กับมื้อนี้วันศุกร์เนาะ มื้อนี้วันศุกร์ล็อคกิ๊กจะเอาตัวเลขแนวทางลาวพัฒนาต่องวดของเจ็ดเซียนเนาะค่ะ เลขเด่นรวมเซียนพร้อม แล้วก็แนวทางของเจ็ดเซียนเนาะ ในคลิปนี้เอาไว้ไปลุ้นกันสองทุ่มครึ่งเนาะค่ะสำหรับตัวเลขแนวทางเด่นรวมเซียนกับเจ็ดเซียน ก่อนอื่นเราก็ต้องกราบขอบพระคุณตัวเลขแนวทางจากทั้งเจ็ดเซียนเนาะค่ะที่ให้แนวทางมาวางทางช่องกราบขอบพระคุณหลายๆค่ะ แล้วก็ เอฟ ซี แฟนคลับเนาะกราบขอบพระคุณอีกครั้งหนึ่งที่ยังติดตามแล้วแล้วก็รอคอยตัวเลขแนวทางอยู่ เพื่อบ่เป็นการเสียเวลาเนาะค่ะเราไปเบิ่งตัวเลขแนวทางลาวพัฒนาต่องวดของทั้งเจ็ดเซียนกันเลยค่ะ ค่ะนี่ก็จะเป็นเลขเด่นรวมเซียนของงวดวันพุธที่ผ่านมาเนาะกับแนวทางเข้าไปที่เลขรองรองที่ห้าเนาะค่ะ อ่าเด่นบ่มารองที่ห้า มาเนาะ วิ่งห้า เด่นที่ห้า จับคู่ไปบ่ฮอดนะคะจับคู่ชนไม่มีนะ ชนกันหลายที่สุดไม่มีนะ อันนี้จะเป็นงวดก่อนหน้านั้นนะคะวันจันทร์ แล้วก็ศุกร์ที่ผ่านมาอ่ะถือว่ายังเดินดีสำหรับเลขเด่นรวมเซียนของเจ็ดเซียนเนาะค่ะสามงวด มาเบิ่งต่องวดค่ะ ต่องวดมื้อนี้เนาะ วันนี้ ที่สิบหก กับเด่นรวมเซียน ของเจ็ดเซียนนะคะเลขเด่นเลขเด่นงวดนี้มีสองเนาะ เด่นที่สองรองที่หนึ่งกับเก้า รองที่หนึ่งกับเก้า อ่าเลขรองเด่นที่หนึ่ง เอาเลขเด่นเด่นที่สอง เลขรองมีเด่นที่หนึ่งเนาะค่ะแล้วก็จับคู่ชนมีสองศูนย์สองหนึ่งสองสาม แล้วก็เก้าสองเนาะค่ะแล้วก็หนึ่งแปด จับคู่ชนมีสองศูนย์สองหนึ่งสองสามเก้า สองแล้วก็หนึ่งแปดเอาแคปหน้าจอผู้ใดมักของเลขเด่นรวมเส้นของเจ็ดเซียนเนาะ เจ็ดเซียน มาต่อของเลขล็อกอุดรค่ะ เลขล็อกอุดรเลขล็อกอุดรเข้าไปซ้ายวิ่งรูดเนาะ เข้าวิ่งเจ็ดอ่ารูดเจ็ดดิ่งที่เจ็ดแต่ว่าสองตัวบ่ผ่านเนาะค่ะจับคู่บ่ บ่ผ่านให้เจ็ดห้าออกแปดห้าเนาะตัวนี้ตัวจอเพิ่นหลุดไปแต้มหนึ่งสำหรับสายวิ่งรูดอ่า เบิ่งแนวทางต่องวดของเลขล็อกอุดร เลขล็อกอุดรเนาะค่ะงวดนี้เด่นที่สองค่ะวิ่งรูด เด่นที่สองรองที่เก้า สองตัวหกหางมีเก้าสองเก้าหนึ่งเก้าศูนย์ สองสามสองหนึ่งสองศูนย์เน้นที่เก้าสองกับสองหนึ่งค่ะเลขเบิ้ลเก้าเก้ากับสองสอง สามตัวสามหางมีเก้าสองหนึ่ง สองหนึ่งเก้า แล้วก็เก้าเก้าสอง เน้นที่เก้าสองหนึ่งค่ะ เลขล็อก อ่า ของอุดรเนาะ สำหรับเลขสามตัว เด่นที่สอง สองตัวเน้นที่เก้าสองกับสองหนึ่ง สามตัวเน้นที่เก้าสองหนึ่ง มาต่อของเจตาจ้ะ ของเจตาพารวยนะคะ อ่า วิ่งรูดงวดที่ผ่านมาเข้าไปที่แปดเนาะ จับคู่ไปบ่ฮอด ไปบ่ถึงเนาะกับตัวเลขแนวทางของเจตาพารวย ไปต่อกับแนวทางใหม่อ่ะ แต่ว่าถือว่าวิ่งรูดถือว่าจับ จับตัวเด่นมาได้ถึงเนาะ เน้นเด่นที่ เด่นที่แปดก็เข้าไปที่แปดนะคะ อ่ะ ต่อเนื่องเนาะคะ ต่องวดวิ่งรูดงวดนี้เนาะ วิ่งรูดงวดนี้ให้มาหกค่ะ เด่นที่หกรองที่หนึ่ง สองตัวสี่หางมีหกเก้าหกแปด หนึ่งหกแล้วก็หนึ่งแปดค่ะ เน้นที่หกเก้ากับหนึ่งหก เบิ้ลหกหกกับหนึ่งหนึ่ง สามตัวสามหางมีหกหนึ่งแปด หนึ่งหกแปด แล้วก็หกหนึ่งหนึ่ง เน้นที่หนึ่งหกแปดค่ะของเจตา เด่นที่หก เด่นที่หก สองตัวเน้นที่หกเก้ากับหนึ่งหก สามตัวเน้นที่หนึ่งหกเก้าค่ะ เอ้ยหนึ่งหกแปด หนึ่งหกแปด มาต่อของเจ๊ปากแดง อ่า ของเจ๊ปากแดงกับเขาไปตะวิ่งรูดเนาะ จับคู่ จับคู่ไปบ่ฮอดสำหรับเจ็ดเก้าเก้าเจ็ด รูด ไปไม่ถึง สามตัวเพิ่นก็เกือบแตกตัวนี้เนาะ ให้เก้าหกแปด มันออกเก้าแปดห้าเนาะ หลุดไปแต้มหนึ่ง ของเจ๊ปากแดง อ่ะ มาต่อค่ะ ต่องวด เอาวิ่งรูดเนาะ วันนี้สองตัวมาตัว อ่า ของเจ๊ปากแดงลาวพัฒนาต่องวดเนาะค่ะ เด่นที่สองรองที่หก สองตัวหกหางมีหกสอง หกสาม หกสี่ สองศูนย์ สองหนึ่ง สองสาม เน้นที่หกสอง สองศูนย์ แล้วก็หกสี่ค่ะ ตัวเน้นตัวจอเลขสองตัวสามหาง เบิ้ลหกหกกับสองสอง สามตัวสามหางมีหกสองหนึ่ง สองหกสาม สองหกสี่ เน้นที่สองหกสี่ค่ะ ของเจปากแดง เอาแคป เอาค่ะ ไปจะไปต่อกับเจปากแดง มาต่อของเลขล็อกหนองบัวนะคะ เลขล็อกหนองบัว งวดนี้หลุดเนาะ แต่ว่าสายวิ่งรูดยังมา สองตัวมาตัววิ่งห้ารูดห้า จับคู่ให้หกแปดออกห้าแปดเนาะค่ะ ไปบ่ฮอดงวดที่ผ่านมาเพิ่นเข้าสามงวดติดเนาะของเลขล็อกหนองบัวน่ะนะสามงวดติด งวดที่สี่อ่าหลุดไป จับคู่บ่ถูกเนาะ ให้ห้าเก้าให้หกแปดออกแปดห้า แต้ม มาต่อค่ะ ของเลขล็อกหนองบัว วิ่งรูดเด่นที่สองรองที่เก้าค่ะ สองตัวหกหางมีเก้าสองเก้าสามเก้าสี่ สองห้าสองหกแล้วก็สองเจ็ด เน้นที่เก้าสองเก้าสี่แล้วก็สองหกค่ะ ตัวเน้นตัวเจาะเลขสองตัวสามหาง เบิ้ลเก้าเก้ากับสองสองสามตัวสามหางมีเก้าสองห้าสองเก้าสี่ และเก้าเก้าสองนะคะ เน้นที่สองเก้าสี่ค่ะสำหรับเลขสามตัวของเลขล็อกหนองบัวเนาะ เด่นที่สอง เด่นที่สองสองตัวเน้นที่เก้าสองเก้าสี่แล้วก็สองหกค่ะ สามตัวเน้นที่สองเก้าสี่ มาต่อของเลข ล็อก เทียนทะเล ล็อกเทียนทะเลกับมะขาวเนาะต้องขออภัย เอฟ ซี แฟนคลับ ที่ติดตามของเพิ่นอยู่ไม่ผ่านนะคะไม่ผ่าน งวดนี้ไปไม่ไปต่อเนาะเก้าไปไม่มากับตัวเลขแนวทาง ล็อกเทียนทะเลวิ่งรูดเด่นที่หาเด่นที่ห้ากับสามค่ะงวดนี้เด่นที่ห้ากับสามสองตัวหกหางมีห้าสามห้าสองห้าหนึ่ง สามหกสามเจ็ดแล้วก็สามแปดเน้นที่ห้าสามสามหกสามเจ็ดแล้วก็ห้าหนึ่งเบิ้ลห้าห้ากับสามสาม สามตัวสามหางมีห้าสามหก สามห้าสองแล้วก็สามสามห้า เน้นที่ห้าสามหกค่ะตัวเน้นตัวเจาะเลข สามตัวหางหนึ่งเนาะ เด่นที่ห้ากับสามสองตัวเน้นที่ห้าสามห้าหนึ่ง สามหกสามเจ็ด ของล็อกเทียน ทะเลนะคะ มาต่อของอเพชรค่ะของอเพชรอเพชรกะหลุดเนาะค่ะ ของอเพชรก็หลุด งวดวันพุธที่ผ่านมาหลุดไปมาต่องวดของมื้อนี้เนาะค่ะสำหรับตัวเลขแนวทางลาวพัฒนาของอเพชรเนาะวิ่งรูดเด่นที่หนึ่งรองที่เจ็ด สองตัวหกหางมีหนึ่งเจ็ดหนึ่งแปดหนึ่งเก้าเจ็ดสองเจ็ดสามเจ็ดศูนย์ เน้นที่หนึ่งเจ็ด หนึ่งเก้า แล้วก็เจ็ดสอง เลขสองตัวสามหางค่ะ เบิ้ลหนึ่งหนึ่งกับเจ็ดเจ็ด สามตัวสามหางมีหนึ่งเจ็ดสอง เจ็ดหนึ่งเก้า แล้วก็เจ็ดอ่าแล้วก็หนึ่งหนึ่งเจ็ด เน้นที่เจ็ดหนึ่งเก้ากับหนึ่งหนึ่งเจ็ดค่ะ เลขของอ่าอเพชรนะคะ อ่าเด่นที่หนึ่งค่ะ สองตัวเน้นที่หนึ่งเจ็ด หนึ่งเก้า เจ็ดสอง สามตัวเน้นที่เจ็ดหนึ่งเก้ากับหนึ่งหนึ่งเจ็ด แคปหน้าจอด้วยค่ะไผทันทันบ่ทันคอมเมนต์กันมาได้ ของชอชัยชาญงวดนี้หลุดไปเนาะ งวดนี้หลุด งวดที่ผ่านมาของเพิ่นก็เข้าตรงๆเต็มๆคักแน่สองตัวเน้นๆเนาะงวดนี้หลุดเนาะค่ะงวดนี้หลุด มาต่อกันลาวพัฒนาต่องวดของเพิ่นนะคะ วิ่งรูดเด่นที่สี่รองที่แปด สองตัวหกหางให้มามีแปดห้าแปดสี่แปดสาม สี่ห้าสี่สามแล้วก็สี่สองเน้นที่สี่ห้าแล้วก็แปดสี่ เบิ้ลหกอ่าเบิ้ลแปดแปดกับสี่สี่สามตัวสามหางมีแปดสี่ห้าแปดสี่สอง แปดแปดสี่เน้นที่แปดสี่ห้าค่ะสำหรับเลขสามตัวของชอชัยชาญนะคะ เด่นที่สี่ เด่นที่สี่สองตัวเน้นที่สี่ห้ากับแปดสี่ สามตัวเน้นที่แปดสี่ห้าค่ะแคปหน้าจอเด้อไปจะไปต่อตามต่อของชอชัยชาญกับตัวเลขแนวทางลาวพัฒนาต่องวดคืนนี้สองทุ่มครึ่ง เอาไปลุ้นกันเนาะ คลิปนี้เรากิ๊กก็ขอให้ เอฟ ซี ปังๆมันๆบ่ว่าจะเป็นไทยบ่ว่าสิเป็นลาวในมื้อนี้นะคะ กราบขอบพระคุณหลายๆที่ยังติดตามแล้วก็รอคอยตัวเลขแนวทางบ่ว่าจะเป็นของเซียนใดเนาะแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ